จะสังเกตนะเวลาวิ่งเวลาเลี้ยงเนี่ยบอลมันเนี่ยมันหนืดๆแล้วก็จะมีน้ำด้วยอ้าวโหให้มาสวยมากศุภชัยเอานี่ครับนี่ครับโดนแล้วแม่เลี้ยงได้ตรงไหนที่ติดน้ำแอ่งเนี่ยก็คงจะต้อง เดี๋ยวคงจะต้องเลี่ยงไอ้แอ่งกันหน่อยครับครับต้องยกเลยครับแล้วยกดีด้วยครับหลุดมาทางขวาหักเข้ากลางแปรลูก 1-0 เลยครับโอ้โห จังหวะของสุพนัทครับเปิดให้ศุภชัยวิ่งมา tap in เข้าไปครับขึ้นนำแล้ว 1-0 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนาทีที่ 10 ครับ
นะครับหยุดในการทำประตูไม่ได้มาจังหวะจ่ายบอลถือว่าทำได้ดีครับแล้วตอนใหม่คำนี้ครับยกบอลมาแล้วสุพนัทเหมือนตาวิ่ง speed มาครับตรงนี้แล้วตัดเข้าไปตรงกลางครับโอ้โหไม่มีใครตามประกบศุภชัยใจเด็ดเลยครับหมาไม่ทันครับแปง่ายๆเข้าไปครับ1-0 นาทีที่ 10ครับบุรีรัมย์เจ้าถิ่นขึ้นนำพีทีประจวบครับจากศุภชัยใจเด็ดครับ
สุพนัทนี่พื้นที่ที่เขาหลุดไปนี่ตรงนั้นนี่โชคดีด้วยนะครับ บอลที่คาสตาเยดา เปิดบอลเอาเลยครับศุภชัยไม่ถึงครับแม่ติดน้ำแล้วจิกธีราทรเลือกจริงเลยครับลูกนี้ กะทีนี้จึงเปิดเข้าไปครับแต่ว่าติดหัวณัฐพลนฤบดินทร์หยอดเสาสองได้โขกแล้วเรียบร้อยดีครับแต่ต้องดูว่าล้ำหรือเปล่า ล้ำหน้าครับแม่ท่าดีใจยังไม่มาครับจะกำลังจะออกท่าอยู่นะครับศุภชัย
โอ้โหเกือบทำประตูที่2ในเกมนี้ครับศุภชัยใจเด็ดเดี๋ยวต้องดูว่าบอล นี่ครับอ๋อนี่ชัดเจนเลย